เฮ้ย ไอ้ ขึ้นเรือเด้ เอาขวาขึ้นซ้ายขึ้นเด้ เอาอย่างอีก
กำลังจะมีพิธีเปิดแล้วจะได้สวย
ครับเรือตรวจการครับขออนุญาตนิดนึงครับช่วยเรือครับเรือมีเรือ ล่มหนึ่งลำครับ
ดื้อ
ครับ
เข้ากับแรง สองลำนี้แข่งต่อ
ขออนุญาตใช้เสียงนิดนึงนะครับ ขออนุญาตประกาศอย่างเป็นทางการจากสนามนะครับ ขอแจ้งไปยังเรือยนต์เรือเร็วทุกลำกรุณานะครับขอความกรุณาอย่าวิ่งตัดสนามในลู่แข่งขันห้าร้อยเมตรนะครับเพราะว่าจะมีเชือกที่ลายลูกบอลเป็นลายอยู่ในสนามแดงกับน้ำเงิน
Local line this time make for ten user ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประเพณีแข่งขันเรือยาวสืบสานตำนานเจ้าพระยาครั้งที่เก้าโดยกรุงเทพมหานครปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเชียร์สนุก กับฝีพายเรือยาวทั่วประเทศ พบการประชันเจ้าแห่งความเร็วในประเภทเรือยาวใหญ่กลางเล็กจากทุกภาคของประเทศชิงเจ้าแห่งสายน้ำที่นี่ที่เดียวชื่นชมกับบรรยากาศแบบไทยๆกับมหกรรมการแสดงภูมิปัญญาไทยศิลปะการแสดงหลากชนิดขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชมกีฬาพื้นบ้านแบบไทยๆ จำเรียบสูตรไปเอาปอบโอนกดเจ้าสระแตรพวกเยยบัดเสียงหลาย แกได้ปอบโอนกดจุ่มจุ่มเคลียให้หอมฉลบะดอกบอลประตู โดยเมืองเกาะกรุงเทพมหานครฉะนั้นนี้จัดทมจัดทมจะนับ มดปีชนำเคยผ่านโอออกุลบาปน กรุบเคลีย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มือนี้ ได้มาพ่อกันในงานบุญสวงเฮือครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งที่เก้าของกรุงเทพมหานคร จังไหนก็แล้วแต่มือนี้จัดใหญ่กว่าสุปีที่ผ่านมา มวนบ่มวนจังไหนกับพี่น้องเบิ่งเอาเองบุญสวงเฮือบานเฮามรดกวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องไทยเฮาออกมาแล้วพี่น้องท่านผู้ชมต้องฟังที่อยู่แล้ว
ฝีพายบอกว่าเที่ยวนี้ไม่หยุดยอไม่ท้อไม่แท้กรุงเทพมหานครจะหนีพ้นหรือไม่พ้นว่าแล้วไม่สนใจครับท่านพี่น้องครับอยู่ที่ว่าเที่ยวนี้ครับกรุงเทพมหานครไม่หัวไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไม่กลัวจากกรุงนี้ไม่กลัวจากไปตับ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 ที่ว่าในเรือดีเรือดังในจังหวัดปทุมธานีเอาละเถอะส่งสายไปไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไม่กลัวศักดิ์ศรีที่คู่สูสีตัวจริงเอาละวะอยู่ว่าเหลือสองล้านเป็นประตูใจจะหนีได้หรือไม่ได้
ไอ้นี่น่าเมษาแต่ว่าตอนนี้เราร้อยหัวลูกตาหนีตายแล้วเว้ยเพราะว่าแรงทั้งแพ้ทั้งคู่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนในน้ำแต่ผิวทองกรุงเทพมหานครเริ่มจะซักเริ่มจะบอลเริ่มจะบี้เริ่มจะก่อแล้วเริ่มจะซ้อนในน้ำกรุงเทพสองแสนถึงสองแสนได้ไหมตอนนี้สามกันสมานเกิดแล้วเว้ย
เอาละครับพี่น้องที่เคารพครับนี่จะเป็นคู่เปิดสนามแหวกสนามแจกจ่ายน้ำตอนนี้ต่างคนต่างอันต่างคนต่างพันดูเนี่ยดูเนี่ยหัวยังเสมออยู่นะจ๊ะพี่น้อง
พอทุกสุดท้ายมองตามสายตาพี่น้องชาวกรุงเทพเอาใจช่วยลุ้นที่ตะวันออกล่องน้ำแดงกรุงเทพเราจะพัดหมดนี้เลยกรุงเทพสองแสนไอ้นี่ก็อยู่กรุงเทพสองแสนเอาเลยตอนนี้แล้ววิ่งกันไปแล้วกรุงเทพเราหมดวิ่งกันไปแล้วกรุงเทพดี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 
แล้วก็ไหลเลือดเข้าเส้นชัย
ครับผลการ มหานครครับเศรษฐีเรือทองกรุงเทพมหานครเศรษฐีเรือทองเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับขอเสียงปรบมือให้แก่เรือคู่แรกหน่อยครับท่านพี่น้อง แม่เรือยาวกลางสนามนี้ชนะเลิศรางวัลสามแสนบาทครับพี่น้องมีแปดรางวัลรางวัลที่แปดฟังแล้วอย่าตกกระใจสามหมื่นบาทครับพี่น้องเงินรางวัล
ครับเจ้าหน้าที่ช่วยขยับทุ่นที่ขาด ลูกน้ำเงินธงน้ำเงินมาไว้ที่จุดสุดท้าย เออจะได้ไม่หลงครับดังนั้นฝีพายเรือทุกลำนะครับท่านจะต้องพายให้ทะลุธงแดงธงน้ำเงินและธงชาติเพื่อความปลอดภัยครับเส้นชัยจะอยู่ตรงหน้านิดเดียวเท่านั้นถ้ามองไปเห็นจะเห็นนู่นครับป้ายแดงขาวอยู่ฝั่งขนุน ถ้าท่านอยู่ก่อนนี่อาจจะพลาดท่าก่อนได้นะครับ ตายน้ำตื้น ดังนั้นช่วยขยับนิดครับเรือกำลังเข้าเทียบทุ่นครับ ครับเคลียร์ความพร้อมให้เรียบร้อยถ้ายังไงเรือในเที่ยวที่สามระหว่างคนงามบ้านโปร่งจังหวัด ราชบุรีกับอินทนัทซึ่งเมื่อกี้เป็นลำแรกทำลายสถิติเปิดบริสุทธิ์เป็นเรือลำแรกที่จมน้ำล่ม เมื่อกี้กินน้ำไปพอแล้วครับจากวัดไร่ขิงพระอารักษ์ปรับดึงสนามเล็กน้อยก็ขออนุญาตเรียนย้ำไปยังเรือแนวถ้าท่านวิ่งตัดปุ๊บใบพัดท่านจะไปตัดเชือกที่ล้างขาดมันเจ้าท่าแล้วก็ตำรวจน้ำ ก็จะช่วย ทีมเรือที่ประสบอุบัติเหตุก็เตรียมพร้อมนะครับต้นทุน กลางน้ำและปลายน้ำเออมอบแบ่งภารกิจให้ดีครับถ้าเห็นแล้วช่วยเข้าช่วย สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครด้วยนะครับทุกภาคส่วนครับเขตบางพลัดนะเดี๋ยวทางกรุงเทพมหานครจะส่งรายละเอียดเดี๋ยวจะร้องเป็นแหล่ขอบพระคุณทุกภาคส่วนเลยเนาะอนุชาวลายตัดเพลงฉ่อยทีเดียวเลย ขอบคุณเป็นระยะระยะ แหมไม่เป็นไรครับท่านผู้อำนวยการสำนักหญิงเหล็กกทมครับปัตยประกอบ ตอนนี้ท่านทวีศักดิ์เดชเดโชครับ นครศรีธรรมราชนายกสมาคมกีฬากรุงเทพมหานครกับท่านรองผู้อำนวยการสำนักที่ขึ้นจากผู้อำนวยการเขตพระนครกำลังนั่งสนทนาหารือเตรียมกะวางงานในวันที่ เจ็ดแปด ธันวาคมเป็นการแข่งขันเรือยาวสืบสานตำนานเจ้าพระยาครั้งที่สิบ ก็จะยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่ไม่ท่านผิดหวังจะเป็นสนามที่เงินรางวัลมากที่สุดในประเทศไทย
และทีมเรือ สามสิบ ทีมครับได้ส่งใบสมัครแสดงเจตนารมณ์เข้ารับการพิจารณาคัดเลือกกับคณะกรรมการจัดงานของกรุงเทพมหานครโดยกองกีฬาผู้อำนวยการยิ่งศักดิ์เผ่าอินจันทร์สวมหมวกต่างประเทศใบละ แปดพัน อยู่จนบัดนี้
มาเป็นเที่ยวที่สามแล้วในประเภทเรือยาวไม่เกินสามสิบฝีพายเที่ยวนี้มาดูสิว่าเที่ยวสุดท้ายหรือว่าจะเป็นเที่ยวแรกของคนงามบ้านโป่งเพราะว่าตอนนี้คนงามบ้านโป่ง ราชบุรีอยู่ในร่องน้ำแดงเริ่มบทวิ่งจริงมาแล้วตามที่ไม่ได้อินทนัทและขลาพันธนะเจ้าคุณแย้มตอนนี้บอกบทวิ่งจริงมาแล้วขอโทษของกันมาแล้วต่างคนต่างคู่กี้สูสีดูดีใครเข้าหอสะพานก่อนคนน้ำมีสิทธิ์ชนะ
ไม่รู้
แล้วครับดูที่ว่าใครจะใจจะใจจะไม่ยอมไม่ต้นไม่ย่อถอยไปไหนไม่ควรตั้งคนตีลงไปเอาละว่าเที่ยวนี้ดูว่าในน้ำคนใจบ้านบอกว่าตัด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 ไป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 เราตะเกียกตะกายดูจะหนีได้ตลอดมาในน้ำอินเทอร์เน็ตว่าที่ถึงเอาหูแย้มว่าไอ้ยอมแล้ววะไม่ยอมแล้วเที่ยวนี้ลงน้ำตะวันไปบอลไปเป็นไปเป็นหัวยังเสมอเสมออยู่แล้ว
นั่นก็เราจะสับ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 คนสวยบอกว่าจะหนีก็สวยบอกจะหนีดูสิว่าอีกสองร้อยเมตรจะหนีได้หรือไม่ได้ เอาแล้วจ้าได้ไม่ได้แต่ตอนนี้ร่องน้ำดูไม่สำคัญแล้วเพราะว่าอินทนัทร่องน้ำจะเกินจับท่าหิวคนงามบ้านโป่งคนงามบ้านโป่งกันตื้อดีเหลือเกินเริ่มเคาะเคาะเคาะอัดตามแล้ว
เอาแล้วเว้ยเมื่ออัดตามจะทันไม่ทันเลยแปดสิบเมตรสุดท้ายอินทนัทมองดูมองซ้ายมองขวาบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องถ้าอยากจะแรงมาต้องแซงกันได้ว่าแล้วอินทนัทก็ปล่อยแบบสบายสบายอีกยี่สิบเมตรสุดท้ายอินทนัทก็จับเอาโอยเอาเข้าเข้าเส้นชัย
แต่ก็เพื่อความเรียบร้อยหัวเรือเสมอถึงจะปล่อย
ขออนุญาต ออกมา ครับพี่น้องท่านผู้ชมก็เป็นเที่ยวที่ห้าเที่ยวที่ห้าในครั้งที่เก้าในนามของกรุงเทพมหานครสืบสานตำนานเจ้าพระยาปีนี้ปีนี้บอกว่าจากยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเริ่มจะผายรุ่นขึ้นมาแล้วในเที่ยวที่ห้าเป็นการพบกันระหว่างเรือจอจอ ตอนนี้วัดกับเรือเท สุขประเสริฐจากสิงห์บุรีเริ่มผายบทผายมีดผายเสียงผายสีหลังใจกระจายปล่อยพกขึ้นมาแล้วคู่หอยปูปลาไม่กล้าอยู่แล้วเจอฝีพายชิบัตกันในน้ำของเอาเลยจันเจ้าเริ่มจะสับแล้วกันจะแซงเลย
หรือว่าจันเอ๋ยจันเจ้าเจ้าปทุมธานีว่าจันเจ้าจะแซงได้หรือไม่แล้วก็จนว่าเดินจะสับกระสายจันเอ๋ยจันเจ้าจะแซงพ้นไม่พ้นในเมื่อเจอกับเทพสุขประเสริฐจากจังหวัดสิงห์บุรีที่ว่าไม่ธรรมดาเรือไทยยาว่าจากจังหวัดสิงห์บุรีไม่ธรรมดาว่าไทยเลยนะเรืออะไรเนี่ยจันเอ๋ยจันเจ้าจะหนีพ้นหรือไม่พ้นเรือสุขประเสริฐกัดไม่ปล่อยพระเรือสุขประเสริฐทำท่าจะแซงแซงได้ไม่ได้
ว่าแล้วไม่ยอมให้เข้าท่านผู้ชมดูที่ว่าเที่ยวนี้จะไปตับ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 ไปไปไปแบบนั้นจะจะในน้ำมันเพ ตุ๊กตาตับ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 ไปไปดูว่าไอ้หนูตัวไปไอ้หนูตัวใหม่ไอ้หนูตัวบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมตัวไม่ได้ไม่กดตาคุณที่ไม่กดเดี๋ยวนี้น้ำมันจ่อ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 ตัดเจ้าแต่เจ้ามาถูกตาที่บัวก็ตัดเจ้าไม่ยอมดูว่าจะมันเสมอเสมออยู่มาคู่จะถูกตีถูกตีเอาเลยลงนั้นต้องไปลงนั้น
ในน้ำบัวสุภาพสามใจหน้าหนักไปจอยแล้วดูที่ดูที่ว่าในน้ำบัวจอจอจอตับตับตับขยับดีแล้ว
ไปหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายทั้งคู่ยังสูสียังเสมอกันแต่ว่าในน้ำจะเจ้าและจะสับสับแล้วนะครับหัวไปในปตทเก่าจุกยาวสาวลึกเอาลงไว้หนึ่งร้อยเมตร
เอาเลย สุดท้ายใครอยู่ใครไปใครอยู่ใครไปมันรีเหลือจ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 อแล้วกูเรือลูกนี้ลูกนี้กันมาแล้วตามที่ด้วยเชิญสุภาพจอจอจอดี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 
แล้วก็ พวกเข้าเส้นชัย
เรือเรือเรือช่วยเหลือครับ ช่วยนิดครับพอดีเทพสุประเสริฐเสียจังหวะเรือพุ่งเสือก นาทีสุดท้ายจะทันหรือไม่ทันเรือเลยพลิกกับคลื่นฉลับคว่ำครับเออเอาใจช่วยโยนล้างเรือไปนิดครับผมมีเชือกไหมครับ เออมีเชือกโยนให้เรือเกาะไว้ก่อนครับเอาชูชีพโยนเอาพิพายรับชูชีพประคองแล้วดู เพื่อนคนไหนไม่ไหวยังไงดูข้างๆด้วยนะครับดูข้างๆร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันครับนี่คือคนไทยยิ้มได้เมื่อภัยมามาไม่โศกาเมื่อภัยมี ครับบนตลิ่งเอาใจช่วยเป็นกำลังใจ บังเอิญเสียจังหวะฉลับครับเมื่อกี้เลยพลิก อ่าแล้วก็ดึงครับเราค่อยๆดึงออก เดี๋ยวการแข่งขันสะดุดนิดนึงนะครับไม่เป็นไรพี่น้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อกี้ คือพอเรือเข้าเส้นชัยต้องดูด้วยนะครับช่วยกันดูแปดเก้าคนนะถ้าเห็นไม่ดีปุ๊บใช้ไมโครโฟนประกาศเลยนะครับในสนามจะเป็นการทำ
กับเทพสุขประเสริฐนะครับจันเจ้าร่องน้ำแดงนะครับเป็นฝ่ายชนะครับจันเจ้าร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับ มาดูคู่สี่สิบ ฝีพายในคู่นี้พระวันสิงห์เรือในประเภทเรือยาวในประเภทสี่สิบฝีพายใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งจากสามสิบเป็นการวัดกันระหว่างเรือดีเรือดังจากจังหวัดพิจิตรทั้งคู่ในนามของชาละวันสิงห์โหสองอยู่ในร่องน้ำแดงเจอกับเรือไกรทองไกรทองกระทิงแดงไกรทองกระทิงแดงด้วยการตับหนุนของกระทิงแดงอยู่ในร่องน้ำเงินตามบทตามบี้ตามเบียดตามจี้ตามเบื้องแล้วต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีน้ำกันจุยแกชาละวันอยู่นี่ชาละวันแล้วหมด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 ขอขอออละชอละดูที่ว่าจะยอมได้หรือไม่ได้
สองร้อยเมตรสุดท้ายต่างคนต่างวิ่งต่างเสียต่างสีแต่ว่าในนามชาละวันทั้งคู่นี้ก็เรียกว่าไปมาคดีที่ไปเก่าๆในนามของชาละวันไก่ทองเรียกว่าคู่นี้ก็ดูมวยทุกคู่ทุกแขนยิงไว้เอาไว้ร้อยเมตรสุดท้ายต่างซับซับซับและแล้วและแล้วน้ำเงินเริ่มจะหนีแล้วเว้ย
เอาละครับพี่น้องที่เคารพนะครับตอนนี้จะบอกว่าเป็นตำนานของเมืองพิจิตรระหว่างชาละวันจากไก่ทองแต่ต้องบอกว่าหมาแบบน้องแบบ
พี่นะครับพี่น้อง
เอาละเว้ยจังหวัดเดียวแต่ว่าท่านไม่หูตาลายชนิดที่ใครหนีใครอยู่บอกว่าศัตรูจากเมืองพิจิตรมาพายที่กรุงเทพมหานครว่าแล้วไก่ทองก็หนีไก่ทองหนีไก่ทองหนีไก่ทองหนีเข้าเส้นชัย
คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติก็ไม่รอช้า ชี้ชัดไปที่ร่องน้ำน้ำเงินครับในนามว่าไกรทองกระทิงแดงจากจังหวัดพิจิตรไกรทองกระทิงแดงจากจังหวัดพิจิตรเป็นฝ่ายชนะครับ พี่น้อง
พระธาตุแช่แห้งพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวจังหวัดน่านออก
มา เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวนี้มาดูที่เหนือหนาช้างดำในนามของภูเพียงจังหวัดน่านอยู่ในร่องน้ำสีแดงเจอกับเรือจักรนารายณ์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 จากจังหวัดสระบุรีเดี๋ยวนี้มาดูที่ว่าต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างบ้านต่างคนต่างบทต่างคนต่างปี้ตีน้ำตีใจทำอะไรเหนียวเรือติดคอภูเพียงไม่ยังไม่ยังท้อไม่เก่งจักไม่เก่งสีจักรนารายณ์ด้วยสู้กันด้วย
ไม่รู้ว่าจังหวัดน่านจะสู้ได้หรือไม่เจอสระบุรีเสาไอ้บอกว่าเดี๋ยวนี้สจดงบอกว่าจะเอ๋ยจะอะไรใส่จะมีการทันทีร่องน้ำสีแดงบอกว่าสู้ได้หรือไม่ได้เจอเจอเรือจากทางไหนต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างขัดต่างคนต่างฟันต่างคนต่างเจ็บต่างคนพี่เอาไว้สาวผู้เพียงสาวผู้เพียงว่าปีแกแสงสู้ขอดคอจะแสงได้หรือไม่ได้สาวผู้เพียงเริ่มขยับขึ้นมาแต่ว่าจากเอ๋ยจะไกลภายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาจะหนีได้ตลอดหรือไม่
ว่าแล้วไม่ยอมนะท่านผู้ชมดูด้วย
ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ท้าชาวน่านจีน่า
เอาละเว้ยพี่น้องชาวน่านตอนนี้พญานาคพยายามพยายามจะสู้จากอะไรจากอะไรจากอะไรบอกว่าให้เขามีอาวุธเป็นจักรจักรของอะไรว่าแล้วสาวผู้เพียงก็แก่ดูว่าเฮ้ยนั่นมันอาวุธของจักรอะไรสอนดาวิจักรโผล่ไปเข้าเข้าเส้นชัย